อะไรเอ่ย ต้นสี่บาท ใบพาดรั้ว ก็ต้นตำลึงละสิ ตำลึง อย่างเนี้ย เขาอาจจะปลูกไว้เพื่อที่จะขาย ก็ต้อง เยอะหน่อย อาจจะไม่ใช่พาดรั้วอย่างเดียว อาจจะพาดกับต้นอื่นๆ แล้วเวลาเขาเด็ดมาเสร็จแล้ว เขาจะต้องใช้ อย่าง <laughs> เนี่ย มาจากลำกล้วยเลย กล้วย กล้วย ต้น ต้นมันใหญ่ เขาเรียกว่าถ้าเป็นต้นเท่าแขน ใบแล่นเสี้ยวก็ต้นตะไคร้ใช่ไหม ต้นเท่าขา ใบวาเดียว ก็คือต้นกล้วย เอ้ย ถ้าต้นเท่าครกใบปรกดินสิ ต้นตะไคร้ ต้นเท่าแขน ใบเล่นแล่นเสี้ยว ก็คืออาจจะเป็นต้นอ้อยอย่างเงี้ยมั้ยแต่ต้นเท่าขาใบวาเดียว เขาก็คือต้นกล้วยเนี่ย เอามาจากต้นเนี่ย ทีนี้ ตำลึงเนี่ย ถ้าอาหารที่เด็กทานได้นี่ เด็กอ่อนน่ะ เอาไปเลี้ยงเด็ก เด็ก เอ่อ ในช่วงที่เล็ก หลังจากที่ว่าถ้าเล็กจัดๆก็เลี้ยงด้วยนมก่อนใช่ไหมนมแม่ พอพ้นไปสักพักหนึ่งก็เลี้ยงด้วยตำลึง กับข้าวต้มแล้วบด ทำไมถึงใช้ตำลึง เพราะตำลึงเนี่ยเป็นอาหาร เป็น เป็นผัก เป็นผักที่ย่อยง่ายที่สุด เด็ดเอาแต่ใบอ่อนๆเนี่ย เด็ด เด็ดได้เลยอย่างเงี้ย เด็กทานได้แล้วก็เป็น เป็นต้นไม้ที่ปลอดภัยไม่ต้องฉีดยา ก็ขึ้นและโดยเฉพาะแค่ฝนตกนี่งามเชียว ถ้าหากว่าตำลึงงามเมื่อไหร่นี่แสดงว่ามีฝนน่ะ นอกจากจะช่วยอย่างดีในการย่อยอาหารนะ เด็ดเด็ดเด็ดยอดอ่อน ก้านก็เอาไว้ก่อน ทานก้านจะไปต้ม ต้มตำลึง กับหมูสับก็ได้ เอาเฉพาะใบอ่อนๆ เด็ดเด็ดได้เลย นอกจากว่าช่วยในเรื่องการย่อยอาหารอย่างดี แล้วเป็นมันป้องกันโรคเบาหวานนะ ต้นตำลึง ใบตำลึงนี่ ป้องกันได้ดี บำรุงอาหาร บำรุงธาตุอ่ะ เป็น เป็น จัดเป็นพืชสมุนไพรเลย เพราะบำรุงธาตุ มันมีหลาย วิตามินหลายอย่าง มีทั้งฟอสฟอรัส วิตามิน วิตามินที่ เอ แคลเซียมก็ได้ ใบสีเขียว อย่างเนี้ยเขาเรียกมือมือ เลื้อยสำหรับเกาะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราไม่ต้องเด็ดเอาไป เอาไปต้มหรอก เราเด็ดเฉพาะใบ สรรพคุณถือว่าเป็นยาด้วย เป็นอาหารด้วย ดีไหมล่ะ ทานตำลึง ปลอดภัยแล้ว เพราะว่ามันขึ้นง่าย แค่ แค่มีฝนเท่านั้นน่ะ งั้นมัน มันจะงามในช่วงหน้าฝน แล้วราคาเขาไม่แพงนะ มากอย่างเงี้ย แต่เวลาไปปรุงอาหารแล้วมันหด เหลือไม่เยอะหรอก สรรพคุณของตำลึง หลักๆนี่ นอกจากช่วยย่อยแล้ว ก็มันเอาไปแก้คัน แก้สัตว์มีพิษกัด หรือแมลงต่อยได้นะ โดยใช้ใบตำลึงแก่ สักสิบยี่สิบใบ ตำให้ละเอียด คั้นเอาแต่น้ำเนี่ย ทาบริเวณที่มีปัญหาบ่อยๆ จะช่วยในการอาการเนี่ยให้ทุเลา ตำลึงที่เขาดีเพราะว่าเขามีไอ้นี่เอนไซม์อะไมเลส เอนไซม์อะไมเลสเนี่ยเป็น เป็นยาเนี่ยช่วยย่อย ก็พูดแล้วพูดอีกแล้วมันช่วยย่อย มันก็เลย ยอดฮิต ก๋วยเตี๋ยว ถ้าใส่ใบตำลึง เขาก็เป็นสูตรเขาเลย เอ่อก๋วยเตี๋ยวใบตำลึง จะขายดีแต่ปรากฏว่าเขาใส่ไม่กี่ใบหรอก มัน มันปรุงรสเลย ทำให้ก๋วยเตี๋ยวนั้นอร่อยขึ้นแต่เขาไม่ได้ใส่ล้วนๆนะเพราะว่า ถ้าเทียบแล้วใบตำลึงมันก็จะแพงกว่า แพงกว่า ถั่วงอกอ่ะ เขาก็ใส่ผสมกับถั่วงอกไปด้วย